รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับน้องๆพบกับรายการภาษาไทยใครก็ได้นะครับรายการภาษาไทยอารมณ์ดีและมีความรู้นะครับกับครูวิติคมสันอุ่นเจริญครับสำหรับวันนี้ครับน้องๆครับเช่นเคยเลยนะครับเราจะยังคงอยู่กับเรื่องทักษะการสื่อสารทางภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับเราต้องทำตัวให้เป็นคนที่แบบ พูดรู้เรื่องนะครับฟังรู้เรื่องและที่สำคัญคือต้องอ่านรู้เรื่องด้วยนะครับมาถึงคิวของเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งทีเดียวเลยนะครับกับการใช้ทักษะทางด้านการอ่านภาษาไทยเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรทำให้ข้อความทำให้สารที่มีการตีพิมพ์มาเป็นหนังสือนิตยสารอย่างเงี้ยนะครับเราจะอ่านอย่างไรให้ตรงประเด็นและอ่านอย่างไรให้ได้ใจความในเรื่องเรื่องนั้นกลับมาสู่ตัวเราบ้างนะครับซึ่งการอ่านของเราน้องๆครับหัวข้อนี้ครูตี๋ขอเริ่มต้นจากเรื่องการอ่านในใจก่อน นะครับการอ่านใจในที่นี้หมายถึงว่าการอ่านวิชาความรู้การอ่านสื่อต่างๆบางคนไปอ่านในใจแบบ ใครอ่านใจแบบคนแอบชอบแบบคนละเรื่องนะลูกนะครับนี่คือการอ่านความรู้ของเรานะฮะเป็นเรื่องของภาษาไทยโดยตรงเลยนะครับอ่านตัวอักษรโดยตรงเลยนะครับสำหรับการอ่านในใจเนี่ยนะครับหลายคนคือ จะมีปัญหาบ่อยคืออ่านแล้วสมาธิหลุดใช่ไหมน้องๆแต่หนูรู้หรือเปล่าว่าการอ่านในใจของเราตรงนี้มันเป็นการอ่านที่ถือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการรับสารจากการอ่านที่ดีที่สุด นะครับหมายถึงว่าได้ความเข้าใจได้ความรวดเร็วได้ความละเอียดมากกว่าการอ่านออกเสียงด้วยซ้ำอ๋อ บอกตรงนี้นะครับเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวช่วงนี้จะมีให้อ่านในใจแน่นอนเลยนะครับการอ่านในใจของเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถเก็บความรู้เก็บ เนื้อเรื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายเพราะว่าอะไรน้องๆจ๋าเพราะถ้าเกิดในกรณีของการอ่านที่เราแบบเปล่งเสียงด้วย เนี่ยเราจะมีความกังวลและเอานะครับละลังใจละลังเลใจแล้วว่าเอ๊ะถ้าฉันเปล่งเสียงนี้ออกไปเนี่ยมันจะถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาไทยหรือเปล่าไหนจะเสียงพยัญชนะสระวรรณยุกต์การออกเสียงคำออกเสียงพยางค์ออกเสียงประโยคอย่างเงี้ยกลัวผิดไงเนี่ยทำให้แบบเราไม่ได้สนใจตรงใจความแล้วกลับกลายเป็นว่าไปสนใจในเรื่องการออกเสียงเสียมากกว่าอันนั้นนะครับทำให้การอ่านออกเสียงอาจจะต้อง เป็นปัญหาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณจะมีวิธีการแนะนำในเรื่องการอ่านออกเสียงในลำดับต่อไป เรากลับมาที่การอ่านนะครับในใจกันอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่านในใจตรงนี้เกิดประโยชน์อย่างไรเหมือนที่แจ้งให้ทราบไปน้องครับมันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นเลยนะครับซึ่งการที่เราจะมีสมาธิและเก็บใจความได้ดีมากๆมากๆเลยเราต้องยึดหลักการอ่านในใจนะครับตามสเต็ป6อย่างนี้เลยนะนะครับเตรียมพร้อมนะแต่ละอย่างเนี่ยครูตี๋อธิบายไปน้องๆคิดตามนะครับหรือว่าอธิบายปุ๊บอ่ะฝึกอ่านไปด้วยเลยก็ได้นะครับแต่ให้ดีที่สุดคือรอให้จบ6หลักการก่อนค่อยลองฝึกดูนะครับอ่ะหนึ่งเลยครับการในใจนะครับหลังจากที่เราได้ เอกสารมานะครับได้สื่อมานะครับเป็นหนังสือหรือเป็นอะไรก็ตามที่เราต้องอ่านตรงนี้นะครับเราจะเริ่มต้นอ่านโดยการ ใช้สายตาจดจ้องจดจ่อไม่ใช้นิ้วครับหลายคนคุ้นชินไปละนิ้วไปละ บางคนนิ้วอยู่อีกที่หนึ่งตัวอักษรสายตาอีกที่หนึ่งมันทำให้เราเกิดความงงได้นะครับคือนิ้วไปก่อนแต่ตาไม่ไปไงนะครับสมองยังไม่ประมวลผลไงน้องๆถ้าเกิดเราใช้นิ้วชี้ไปด้วยอ่านไปด้วยเนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ตรงกันระหว่างสายตากับนิ้วสูงมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ครับไม่ต้องใช้นิ้วชี้นะครับใช้สายตาและสติของเราจดจ้องจดจ่อคิดตามตัวอักษรแต่ละตัวแต่ละพยางค์แต่ละคำนะที่เราอ่านไปนั้นนะครับเพราะฉะนั้นใช้สายตานี่แหละนะครับจะดีกว่าการใช้นิ้วนี้เลยนะครับเมื่อเรานะครับไม่มีการใช้นิ้วแล้วนะครับจะเหลือสายตากับสมองความคิดของเรานะครับให้เราเริ่มต้น อ่านจากด้านซ้ายมือ นะครับข้อความด้านซ้ายมือค่อยๆอ่านไปทีละลำดับซ้ายไปขวา อย่าพยายามเลือกอ่านตามความสนใจหมายความว่าน้องๆจ๋าบางคนสนใจย่อหน้านี้นะครับอ่านได้แค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวเนี่ยไปสะดุดตากับอีกย่อหน้าถัดไปก็ไปอ่านย่อหน้าถัดไปโดยยังไม่จบในย่อหน้าแรกนะครับเกิดอะไรขึ้นคะใจความไม่ต่อเนื่องครับใจความสำคัญไม่ปฏิปต่อกันคืออ่านจบแล้วอะทุกย่อหน้าแต่เนื้อเรื่องเนื้อหาของเราไม่ได้ใจความที่แท้จริงนะครับอันนี้คือวิธีการที่ผิดเลยเราต้องค่อยๆอ่านจ้ะซ้ายไป ค่อยๆไปนะครับกวาดสายตาจากซ้ายไปขวาสายตาตรงไหนอ่านตรงนั้น นะครับคิดไปด้วยอ่านไปด้วยเนี่ยไม่ทำให้เนื้อเรื่องเราเป็นคล้อยตามกันปฏิปต่อกันได้ใจความก็จะสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองกันนะเดี๋ยวลองกันนะครับอันที่3ครับเราจะไม่อ่านย้อนหน้าย้อนหลังก็คือไม่อ่านตอนแรกข้ามไปอ่านตอนท้ายแล้วก็กลับมาอ่านตอนกลางไม่เอานะครับไม่เอาเลยนะครับหัวข้อนี้สอดคล้องกับหัวข้อเมื่อสักครู่เลยคือการอ่านเรียงตามลำดับซ้ายไปขวาปกตินะครับจะได้ใจความที่ดีกว่าเลยนะครับอ่านย้อนไปย้อนมาหน้าไปหลังมันทำให้เราอ่านได้ไม่ครบไงนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราอ่านตอนหน้าเสร็จแล้วอยากจะไปอ่านหลังแล้วค่อยกลับมาหน้า เราลืมล่ะเรากลับมาไม่ถูกจุดล่ะทำไงอ่ะใช่ไหมครับการอ่านเราผิดเพี้ยนเลยนะแนบใจความหลุดหายไปเลยนะคะน้องๆจ๋าเนี่ยเพราะนั้นอย่าใช้วิธีนี้เลยนะครับอ่านย้อนไปย้อนมาไม่เอานะครับ4จ้านะครับเราควรจะมีสมาธิ เนี่ยก็คือเรารู้ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับความคิดสมองเราจิตใจของเราต้องอยู่ในเรื่องนั้นนะครับเขาให้อ่านในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเราก็คิดว่าเนื้อความมันต้องเกี่ยวโยงนะเกี่ยวพันนะครับประเด็นเล็กประเด็นน้อยต้องเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรแน่ๆนะครับอย่าให้เรื่องราวอื่นประเด็นอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกในหัวเรานะหลุดประเด็นได้ง่ายๆนะจ๊ะต้องระวังต้องระวังหรืออาจจะเป็นสื่อข้างนอกเงี้ยนะครับสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราเนี่ยมีผลทำให้เราเสียสมาธิก็เป็นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านหนังสือที่แบบอ่านในใจเราก็ควรอยู่ในที่เงียบๆเนาะสมาธิจดจ้องจดจ่อกับเรื่องเรื่องนั้นนะครับนะเลือกสถานที่ดีๆด้วยนะครับแล้วเราก็ไม่มีการออกเสียงด้วยการอ่านในใจเหมือนที่บอกไปออกเสียงเล็กๆนิดเดียวแค่แบบ เล็กๆอ่ะแป้งๆเขาไม่ได้หลุดนะจ๊ะเพราะอะไรเหมือนเดิมเราจะมาพะวงที่การออกเสียงแทนที่จะไปจดจ้องที่ใจความไง เนี่ยแค่มีเสียงหลุดมานิดนึงอ่ะนะครับเราต้องมากังวลละเนี่ยฉันจะออกเสียงดีไหมเนี่ยครับหรือการทำปากขมุบขมิบแบบขึ้นขึ้นลงลงนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับนะฮะเนื้อความหลุดนะฮะใจความหลุดนะฮะเนี่ยเป็นการขมุบขมิบปากการออกเสียงพึมพำพึมพำอย่าเด็ดขาดนะครับไม่ได้ในการหลักอ่านในใจแบบนี้ทำไม่ได้นะครับอ่ะและอีกหนึ่งลักษณะครับ เราต้องอ่านเพื่อให้รู้ว่าจุดสำคัญในการอ่านเนี่ยมันคืออะไรซึ่งคำว่าสำคัญคำว่าหลักเนี่ยครูตีย้ำไปแล้วใช่ไหมน้องๆใครพออ๋อบ้างเร็วใครอ๋อบ้างอีสำคัญเนี่ยอีหลักอีสำคัญอีสรุปเนี่ยมันดูยังไงนะ <laughs> ที่เขากล่าวซ้ำๆไงหนู กล่าวซ้ำกล่าวย้ำกล่าววนในประเด็นใดโอ้โหพูดถึงใครบ่อยๆพูดถึงเรื่องไหนซ้ำๆนั่นแหละครับประเด็นสำคัญของเขาเรื่องหลักของเขาใช่ไหมส่วนอะไรที่เป็นตัวแบบตัวอย่าง นะครับการขยายนะครับการกระจายรายละเอียดออกไปอันนั้นเป็นข้อความเสริมแล้วกันนะเป็นพลความนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบตรงนั้นว่าเป็นใจความสำคัญได้อีกวิธีการหนึ่งน้องๆครับถ้าเกิดน้องๆอ่านในใจจบแล้วน้องอยากจะรู้ว่าเราเข้าใจใจความสำคัญเขาจริงหรือเปล่าเราได้เนื้อหาสาระครบถ้วนไหมนะครับเราลองตั้งคำถามดูสิ ตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันอ่านจบไปแล้วอะนะครับฉันอยากจะรู้หน่อยว่า พระเอกของเรื่องเป็นใครเขาทำอะไรอาชีพเขาทำอะไรเนี่ยเราตั้งคำถามไปดูถ้าเราตั้งคำถามเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราสามารถตอบกลับมาได้นะครับแปลว่าเราเข้าใจจริงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นครับการตั้งคำถามเป็นการพิสูจน์ได้ว่านะครับเราสามารถจับใจความจากเรื่องที่อ่านในใจได้ดีเลยนะครับนี่ไงเนี่ยการดูใจความสำคัญของเรานะครับตั้งคำถามแล้วตอบกับดูเรื่องที่ซ้ำๆดูเรื่องที่กล่าวย้ำกล่าววนนะครับตามเนื้อความที่เราอ่านไปนั่นเองโอเคไหมครับน้องๆนะครับเดี๋ยวครูถุยทวนให้รอบหนึ่งได้ไหมเนี่ยขอทวนรอบหนึ่งนะครับกลัวน้องๆลืมกันหลักการอ่านในใจเพื่อเกิดประสิทธิภาพและจับใจความได้ดีที่สุดยังไงบ้างนะ หนึ่งเลยอย่าใช้นิ้วนะจ๊ะอย่าใช้นิ้วนะครับนะฮะสองเลยนะครับสายตาจดจ้องซ้ายไปขวาห้ามข้ามหน้าข้ามหลังกลับมาไม่เอาตามลำดับซ้ายขวาเท่านั้นครับนะนับสามนะครับ นะฮะเราจะต้องนะครับไม่อ่าน ย้อนหน้าย้อนหลังนะครับเมื่อสักครู่นี่คืออ่านตามลำดับอันนี้คือห้ามอ่านย้อนหน้าย้อนหลังนะครับอันที่3ของเรา4ครับมีสมาธิจดจ้องจดจ่อ5ไม่ออกเสียงเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ขมุบขมิบซุบซิบนินทาก็ไม่ได้นะครับแล้วก็อ่านโดยรู้เสมอว่า ตรงไหนคือจุดสำคัญตรงไหนคือจุดขยายตรงไหนคือตัวอย่างนะครับนี่แหละครับนี่ฮะ6หลักการในการอ่านนะครับในใจของเราให้เราสามารถจับใจความแล้วก็รู้จุดเน้นจุดหลักของเนื้อความนั้นได้นะครับ เอาละครับน้องๆครับที่จริงครูตีเตรียมเนื้อหาของในเรื่องการอ่านมาให้เรา2ลักษณะนะครับคือการอ่านในใจเนี่ยซึ่งการอ่านในใจเป็นการอ่านที่ผู้อ่านเองตัวเราเองเนี่ยนะจะได้รับข้อมูลได้รับความรู้นะครับนะครับได้รับใจความที่เราอ่านไปเพียงแค่ตัวเรานะครับกับอีกหนึ่งการอ่านคือการอ่านออกเสียงจะเป็นการอ่านที่เรา ต้องถ่ายทอดความรู้สื่อความรู้ให้กับผู้รับสารนะครับได้รับฟังและก็ได้เข้าใจสิ่งที่เราอ่านออกไปนั่นเองเดี๋ยวครูตีจะขออนุญาตกล่าวในเรื่องการอ่านออกเสียงในลำดับต่อไป แต่ตอนนี้ <laughs> เรามาลองดูข้อความที่ครูพิตีจะนะครับ ให้น้องๆได้ลองฝึกดูสิว่าถ้าข้อความเนี้ยเราอ่านในใจนะครับน้องๆลองอ่านในใจดูสิว่านะครับประเด็นที่เขากล่าวถึงใจความสำคัญประเด็นหลักนะครับ ที่เขาต้องการสื่อให้น้องๆทราบเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไร ตั้งคำถามเลยใครทำอะไรอยู่นะครับทำอะไรที่ไหนอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราจับตรงนี้ได้อ่านแล้วเราสามารถตอบคำถามได้ว่าใครทำอะไรแปลว่าเรามาถูกทางใช้หลักการอ่านในใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับพร้อมไหมครับเด็กคนนี้อย่าขึ้นนะครับตรงข้อความนี้นะครับให้น้องได้ลองอ่านในใจกันดูนะครับ ตรงฉากนี้เลยนะนี่ครับพร้อมแล้วข้อความมาจ้า เรียบร้อยใช่ไหมครับน้องๆจ๋านะครับใครที่อ่านในใจอย่าให้รู้ว่าได้ยินเสียงนะยังมีเสียงหลุดรอดมานะลูกนะนะครับในใจพอแล้วนะก็คือข้อความที่ครูติให้เป็นตัวอย่างในการอ่านในใจตรงนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่อ่านจบแล้วโดยใช้หลักการ6หลักการไว้สักครู่นะครับน้องๆจะต้องตอบเลยว่า นะครับประเด็นที่เราอ่านในใจแล้วเรื่องราวหรือว่าใจความที่เราคิดไว้ตอนนี้เพิ่งตอบแล้วคิดไว้ก่อนนะ ถ้าที่หนูคิดไว้เนี่ยที่หนูมองไว้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตรงกับที่ครูพี่ตีเฉลยตอนนี้แปลว่าหนูอ่านได้ถูกต้องแล้วหนูใช้หลักการนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะบอกให้ครับบทความเมื่อสักครู่ เป็นบทความที่สื่อใจความออกมาเกี่ยวกับเรื่อง ใครตรงตามครูตีนะครับเตรียมตัวเฮเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของนะครับ โทษ และประโยชน์ของ สารพิษด้วงก้นกระดกครับ นะครับใครมีความหมายใครมีใจความหรือมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยอย่างครบถ้วนทั้งหมดนะลูกนะเนี่ยหรือเอาใกล้ๆเคียงกันได้อ่ะเนี่ยครูตี๋ให้คะแนนเต็มไปเลยจ้ะนะครับ ประโยชน์และก็โทษของสารพิษในด้วงก้นกระดกนะครับใครตรงตามนี้รับคะแนนไปเลยจ้า ใครที่ยังหลุดบ้างน้องๆเนาะนะครับเดี๋ยวลองหาบทความหรือว่าในตำราเรียนของเราอย่างเงี้ยนะครับลองเอามาสักบทความหนึ่งนับ 4-5 บรรทัดก็ได้นะครับแล้วลองอ่านในใจตามหลักการที่ครูตี๋แนะนำไปเมื่อสักครู่เนาะนะครับดูซิว่าเราจะจับประเด็นได้ตรงหรือเปล่านะครับหาใจความสำคัญเข้าใจใจความได้ง่ายขึ้นไหมนะครับอ่ะ นะครับที่ครูตี๋ค้างไว้นิดนึงเมื่อสักครู่นะครับเกริ่นขึ้นต้นให้ก่อนละนะครับเป็นตอนที่ 6 ของเราต่อจากการอ่านในใจ เมื่อเราอ่านในใจนะครับ เราต้องมีอ่าน อย่ามาอ่านนอกใจใกล้ๆครูนะครูมุดจอไปแล้วลูกนะนะการอ่าน <laughs> ออกเสียงลูกอ่านออกเสียงหรือการอ่านเปล่งเสียงนี่แหละนะครับการเปล่งวาจาของเรานี่แหละนะครับอ่ะซึ่งการอ่านตรงนี้ครูตี๋บอกเลยว่า ไม่ใช่แค่เพียงตัวเรานะครับที่จะได้รับรู้ข้อมูลนะครับแต่การอ่านออกเสียงการอ่านเปล่งเสียงเนี่ยนะครับจุดประสงค์หลักๆจริงๆแล้วนะน้องนะมันคือการอ่านเพื่อถ่ายทอดความรู้ต่างหากเป็นการอ่านเพื่อให้คนที่รับสารคนที่ฟังเราเนี่ยเขาเข้าใจในเนื้อหาของเราเข้าใจในความรู้ที่เราสื่อออกไปถูกไหมครับเนี่ยโดย step ของตรงนี้น้องๆครับครูตี๋จะเจาะจงไปที่การอ่านออกเสียงในส่วนของร้อยแก้วก่อน อะไรนะคะครูตี๋ร้อยแก้วลูกงานเขียนร้อยแก้วนะครับก็คืองานเขียนทั่วไปครับเด็กๆที่ไม่ต้องมีฉันทลักษณ์ไม่ต้องมีสัมผัส นะไม่ต้องมีคำคล้องจองนะตำแหน่งคำเอกคำโทไม่ต้องนะเป็นงานเขียนทั่วไปของเราอะครับเรียงความเหรอ นิยายเหรอนะครับหรือว่าเป็นสารคดีนะครับเขาเรียกว่างานเขียนร้อยแก้วทั่วไปนะครับซึ่งการที่เราจะอ่านงานเขียนร้อยแก้วได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมนะครับเป้าหมายหลักของเราคืออะไร ให้คนอื่นเข้าใจรับรู้ข้อมูลที่เราอ่านให้ฟังได้อย่างครบถ้วนเลยซึ่งต่างจากการอ่านในใจนะ การอ่านในใจใครรู้ใครรู้เรารู้ครับเราเข้าใจเองเราต้องการรับทราบข้อมูลใจความสำคัญแต่เพียงผู้เดียวครับอ่านในใจเนี่ยเราอ่านเองไม่มีใครรับรู้กับเราได้นะคะน้องๆอ่ะนะครับแต่การอ่านแบบไอตัวออกเสียงเนี่ยนะครับ จุดหลักเหมือนที่บอกไปเนาะนะครับคนอื่นรับรู้และที่สำคัญเลย เขาจะต้องคนรับสารจะต้องรับรู้ใจความได้ครบถ้วน นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือจะต้องรับรู้ในสิ่งที่มันถูกต้องหมายความว่าเราต้องถ่ายทอดจากการอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีการออกเสียงหลักไวยากรณ์ภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเสียงสระพยัญชนะวรรณยุกต์ เป็นพยางค์เป็นคำเป็นวลีเป็นประโยคอย่างเงี้ยต้องถูกต้องเลยนะครับฉะฉานเลยนะครับการเว้นวรรคจังหวะต่างๆก็ต้องดีด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับรวมอยู่ในกลุ่มของหลักการอ่านออกเสียง ร้อยแก้วของเรานะครับอย่าเพิ่งใจร้อนไปดูพวกโครงฉันเก่าก่อนนะครับเอาร้อยแก้วก่อนนะเอางานเขียนท็อปทั่วไปก่อนนะครับน้องๆนะครับมาดูซิแล้วนะครับวันดีคืนดีเนี่ยนะครับเราไม่รู้นะครับว่าอนาคตเรานะครับเผื่อบางคนเนี่ยจะได้แบบมีโอกาสทำงานในเส้นทางทางด้านการใช้ภาษาไง นะครับเป็นผู้อ่านข่าวเหรอนี่นะครับเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับเป็นพิธีกรนะเป็นคนอ่านประวัติต่างๆซึ่งเหล่านี้ ต้องใช้หลักการอ่านออกเสียงนะครับตามลักษณะต่อไปนี้เลยนะเจนเย็นตั้งใจฟังกุตินะครับคิดตามไปด้วยนะ นะครับหนึ่งเลยนะครับการอ่านออกเสียงร้อยแก้วจะต้องศึกษาเรื่องนั้นก่อน ทำความเข้าใจก่อนเราได้รับบทบาทในการอ่านนะครับข่าวเรื่องนี้อ่านรายงานเรื่องนี้เราก็ไปนั่งศึกษามาก่อนนะครับรายละเอียดเป็นยังไงประเด็นหลักประเด็นย่อยเกี่ยวกับอะไร ทุกครั้งที่เราจะได้อ่านน้องๆครับนะฮะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องฝึกซ้อมมาก่อนทำความเข้าใจมาก่อนใช่ไหมครับนะเพื่อเป็นการป้องกันการผิดพลาดในการอ่านด้วยและที่สำคัญใจความที่เราจะสื่อออกมามันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับแล้วก็แบบคนฟังเขาจะรู้สึกว่าอ๋อ คนนี้ตั้งใจอ่านให้ฉันฟังจริงๆถ่ายทอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะอ่านได้อ่านดีจะต้องทำไมครับมีความรู้ในเรื่องที่อ่านเอาง่ายๆซ้อมมาก่อนนะเตรียมพร้อมในเนื้อหามาก่อนนะครับ ไปต่อดีกว่านะครับ2เลยนะครับนอกจากเราจะสื่อสารเนื้อหาครบถ้วนแล้วเราต้องดูหลักการอ่านคำ บางครั้งคำที่เราอ่านในบทความนั้นนะโอ้ ครูตีมันอ่านยังไงมันอ่านยากมากเลยค่ะถ้าเราไม่เตรียมก่อนเราไม่ศึกษาก่อนเราไปสดๆตรงนั้นเอาอ่านผิดความหมายเปลี่ยนนะลูกคำภาษาไทยของเราหลายคำทีเดียวเนี่ยที่อาจจะเขียนรูปคำเหมือนกัน เนี่ยแต่เวลาการอ่านออกเสียงเนี่ยนะครับอาจจะมี การเปล่งเสียงที่ต่างออกไปความหมายก็จะต่างออกไปด้วยเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะของการใช้คำเดียวกันคือคำพ้องรูปครับนะรูปเหมือนกันนะครับแต่เสียงต่างกันความหมายต่างกันแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ถ้าเกิดเราไม่ศึกษาวิธีการอ่านคำคำนั้นเนื้อความนั้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะพลาดได้ง่ายๆ นะครับอ่ะศึกษาหลักการอ่านคำให้ถูกต้องแล้วนะครับมีสมาธิจ้ามั่นใจเลยนะฮะ คนที่ฟังเขาจะสนใจเราเขาต้องดูจากคนอ่านคนพูดแล้วว่าเฮ้ย มีความมั่นใจไหมหรือแบบเค่อเขินเขินนะครับกลัวพูดผิดคำนั้นกลัวกล่าวผิดคำนี้ คนฟังก็จะไม่มั่นใจเราแล้วขนาดเราเป็นคนอ่านยังไม่มั่นใจในเนื้อหาไม่มั่นใจในความรู้ที่ตัวเองจะอ่านเลย ฉันจะกล้าฟังได้ยังไงล่ะเธอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจก่อนว่าเรื่องราวเนี้ยเรามีความรู้จริงนะเราจะอ่านให้ฟังอย่างมั่นใจนะและที่สำคัญนะขาดไม่ได้เหมือนเดิมเลยสมาธินะสมาธิของเราก็ต้องแน่วแน่ในเรื่องนั้นด้วยนะครับนะความมั่นใจคือมั่นใจเนื้อหามั่นใจในคนฟังว่าเราสามารถถ่ายทอดความรู้ให้เขาได้เต็มที่เลยเนี่ยต้องมั่นใจตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือหลักการที่3แล้ว นะครับหลักการที่4ของเราเลย น้ำเสียงครับน้องๆน้ำเสียงธรรมชาติก็คือน้ำเสียงมันไม่ดูฝืนเกินไปนะครับไม่พยายามเค้นเสียง เสียงไม่เบาเกินไปเสียงไม่ดังจนแบบโอ้อันนี้ฉันมานั่งฟังเธออ่านหรือมานั่งฟังเธอด่าฉันเสียงเธอน่ากลัวมากครูตีใช่ไหมครับน้ำเสียงต้องน่าฟังด้วยธรรมชาตินิดนึงครับน้องๆนะครับซึ่งคำว่าธรรมชาติตรงนี้คือเป็นน้ำเสียงปกติของเรานั่นแหละนะครับ นะครับน้ำเสียงพูดปกติแบบสุภาพไม่พยายามเค้นไม่พยายามลดคีย์เสียงไม่พยายามทำให้เบาเกินไปนะครับ นะและก็สุดท้ายหลักการที่5อันนี้ดีมาก นะครับการอ่านออกเสียงเนี่ยนะครับเราต้องเลือกน้ำเสียงใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมเลือกน้ำเสียงให้เหมาะสมกับเนื้อความที่เราอ่าน อ่านออกเสียงร้อยแก้วเกี่ยวกับเรื่อง การ แสดงความยินดีนะครับแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาน้ำเสียงต้องยังไงประทับใจสิครับน้องๆนะครับปลื้มปิ่มปริติยินดีนะครับเราอาจจะไม่ช้าเนิบนาบจนเกินไปคนฟังนี่เอางานแสดงความยินดีจริงหรือทำไมฉันเศร้าจังเลยใช่ไหมฮะนะครับต้องเลือกน้ำเสียงให้เหมาะสมหรือว่าอ่านวรรณคดีอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับการทำศึกสงครามเราก็ต้องฮึกเหิมสิใส่พลังเข้าไปสิครับน้องๆนะครับจะไปแบบอ่านไปหัวเราะไปเอานะครับเขาจะสู้อยู่แล้วหนูจะมานั่งหัวเราะทำไมถูกไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นการเลือกน้ำเสียงการใช้น้ำเสียงเหมาะสมกับตัวเนื้อความตัวเนื้อหา ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ นะครับ5หลักการตรงนี้แถมให้นิดหนึ่งนี่ครับใกล้แล้วนะครับใกล้จะสำเร็จใกล้จะจบแล้วนะครับคือที่จริงเนี่ยหลักการที่มันเยอะๆน้องๆครับน้องๆอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่างรวมกันนะแค่เราเลือกหลักการที่เหมาะสมกับการอ่านในงานนั้นๆในโอกาสนั้นๆนะครับนะเดี๋ยวไปต่อนิดนึงเร็วเดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับ การอ่านนอกจากน้ำเสียงเหมาะสมกับเนื้อความแล้ว เว้นวรรคครับ ทุกการอ่านทุกเนื้อความทุกตัวสารการเว้นวรรคการเคาะจังหวะ ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนฟัง จับใจความได้รับรู้ข้อมูลได้ครบถ้วน หนูนึกภาพหนูอ่านไปโดยไม่เว้นวรรคเลยไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนต่อกันยาวป้าป้าป้าไปเอา นะครับอย่าเรียกว่าอ่านเลยนะคะนึกว่ามาร้องเพลงให้ฟังเพราะการอ่านของเราต้องมีจังหวะดีๆจบหนึ่งใจความเว้นวรรคสักหน่อย นะครับคนละประโยคก็เคาะจังหวะนิดนึงนะครับคนฟังจะได้แบบว่าจับใจความได้ง่ายขึ้นนะครับ นะฮะอันที่7ครับอารมณ์สิลีลาเขาเรียกว่ามีลีลามีอารมณ์ร่วมนะครับใส่สีหน้าใส่ท่าทางนิดนึงนะครับพูดในสถานการณ์แสดงความยินดีก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ร่วมอย่างดีเลยเพลิดเพลิน วันนี้จะมาแสดงความยินดีกับครูตีนะ บทโศกหน้าต้องนิ่งนะครับหน้าต้องนิ่งห้ามมีอารมณ์ขบขันห้ามหลุดหัวเราะนะครับบางคนบทโศกปรบมือก็มีนะครับ อย่าให้รู้นะลูกนะฝึกดีๆนะครับเลือกลีลาอารมณ์สื่อดีๆนะครับกับเนื้อความนั้นๆด้วยกับโอกาสนั้นๆด้วยนะครับ อ่ะ8ครับ เครื่องหมายวรรคตอน เนี่ยภาษาไทยของเรามีความพิเศษครับน้องๆครับเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายวรรคตอนนะครับเพื่อใช้ประกอบการเขียนคำนะครับการเขียนประโยคนะครับเพื่อให้มันมีความหมายที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัวเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เนี่ยนะฮะเราจะได้เรียนกันนะครับแบบละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับในครั้งหน้ายังไม่บอกว่ามาในตอนไหนนะแต่ต้องติดตามครูตีต่อไปนะครับนะฮะซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราอ่านผิดปุ๊บ ความหมายไม่สมบูรณ์ทันทีนะครับเราต้องอ่านให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็นำมาใช้ในการ สื่อสารให้ถูกต้องเหมาะสมอีกด้วยนะครับวรรคตอนนะครับ จุดที่9ครับ การผ่อนลมหายใจหรือการเว้นจังหวะหายใจนะครับก็คือทุกครั้งที่น้องๆขึ้นย่อหน้าใหม่หรือจะมีการอ่านข้อความที่แบบ อีกหนึ่งส่วน อีกหนึ่งประเด็นนะครับเราสามารถหยุดหายใจสั้นๆนะครับสั้นๆเพื่อให้เรามีลมเขาเรียกว่ามีลมเข้าสู่ หลอดลมของเราในการเปล่งวาจาเปล่งเสียงอ่านในประโยคต่อไปในย่อหน้าต่อไปได้ง่ายขึ้นนะได้คล่องขึ้นนะครับถ้าอ่านยาวปาปาปาออกแนวการเว้นวรรคครับแต่การหยุดลมหายใจอาจจะเว้นวรรคนานนิดนึงเพื่อหายใจให้เป็นจังหวะ นะครับแต่ ห้ามหยุดลมหายใจห้ามหยุดผ่อนลมหายใจนะมีหลุดห้ามหยุดลมหายใจนะลูกนะเวลาเราอ่านเนี่ยถ้าเราหยุดนะครับผ่อนลมหายใจผิดจังหวะ ใจความเราจะขาดอรรถรสทันทีเป็นเรื่องเดียวกันกำลังเข้าสู่โอ้นะครับช่วงของวรรคกำลังสนุกเลยกำลังอินตามเรื่องเลยหยุดผ่อนลมหายใจจังหวะหายแล้วอรรถรสหลุดทันทีนะครับอารมณ์ร่วมของผู้ฟังนะครับผู้อ่านก็จะหลุดเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกผ่อนลมหายใจดีๆในแต่ละจังหวะ ที่สำคัญนะครับ ขึ้นต้นย่อหน้าใหม่สามารถผ่อนลมหายใจได้แน่นอน นะครับขึ้นต้นย่อหน้าใหม่ขึ้นต้นเนื้อเรื่องใหม่นะครับสามารถผ่อนลมหายใจได้อย่างดีแน่นอนนะครับ และหลักการสุดท้ายครับการจับเอกสารการจับหนังสือครับน้องๆครับถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เคยเป็นตัวแทนนะครับในการแข่งขันหรือมีการประกวดการอ่านภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับการจับหนังสือบนเวทีหนูสังเกตไหมลูกนะครับนะครับหรือเอาง่ายอะไม่ต้องประกวดก็ได้เราจับอ่านในหน้าห้องในชั้นเรียนเราเนี่ยนะครับคุณครูภาษาไทยจะบอกเลยว่านะครับให้วางหนังสือไว้เอกสารไว้มือด้านซ้ายอันนี้คุณตี๋ขออนุญาตสมมุติสถานการณ์ก่อน นะครับขอเชิญเด็กชายตีนะครับเด็กชายคมสันสรุปทั้งเด็กชายเรียกหญิงนะลูกนะครับเด็กชายคมสันมาอ่านหนังสือเพื่อนฟังมือซ้ายนะครับอย่างนี้ครับ จับสมุดจับหนังสือมือขวาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหนังสือเพื่อจะ พลิกหน้าถัดไปเปิดหน้าถัดไปถูกไหมครับ ตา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 ไปหนึ่งไปสองถูกต้องไหมครับนี่หลักการจับหนังสือต้องจับให้ถูกต้องนะครับมือต้องอยู่ประมาณนี้ด้วยซ้ายจับขวาเปิดนะครับแล้วก็ สายตาอ่านแต่ก็ต้องสบตากับผู้ฟังด้วยนะครับไม่ใช่จดจ้องก้มอย่างเดียวเขาทำให้เราจะให้เรารู้สึกว่า เราจดจ้องจนเกินไปจนคนฟังหรือคนที่รับสารของเราเนี่ยนะครับถูกมองข้ามนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการอ่านจับหนังสือนี้รวมถึงในเรื่องของการนะครับสบสายตาของผู้ฟังด้วยมองหนังสือสลับกับสบสายตาดูปฏิกิริยาของผู้ฟังควบคู่กันไปด้วยนะครับ10 หลักการนะครับ10 หลักการในการอ่านออกเสียงนะครับร้อยแก้วของเรางานเขียนทั่วไปเรียงความนิยายทั่วไปนะครับถ้าน้องๆเลือกที่จะอ่านออกเสียงแล้วเพื่อให้เพื่อนให้คนอื่นผู้รับสารได้ฟังได้เข้าใจเนื้อหาอย่างครบถ้วนน้องๆควรยึดหลักการ10 หลักการนี้ในการอ่านทุกครั้ง อาจจะไม่สามารถยึดปฏิบัติทั้ง10 เรื่อง10 หลักการได้ เลือกครับหลักการที่เหมาะสมที่ดีที่สุดกับโอกาสในการพูดในการอ่านครั้งนั้นมาปรับใช้ให้ได้นะครับและการอ่านการถ่ายทอดสารของน้องครั้งนั้นจะน่าฟังมากผลสัมฤทธิ์ก็จะสูงสุดตามไปด้วยนะครับ นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับในเรื่องการอ่านทักษะทางภาษาไทยด้านการอ่านในใจการอ่านออกเสียงของเราน้องๆก็นำหลักการตรงนี้ไปต่อยอดไปปรับใช้ดูเพิ่มเติมได้นะครับนะคุณอีกก็คาดหวังว่าพวกเราน่าจะมีความเข้าใจและก็สามารถนำไปใช้ได้จริงชีวิตประจำวันของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็หมดเวลาในครั้งนี้แล้วในตอนนี้แล้วครับน้องๆครับเดี๋ยวเราก็น่าจะกลับมาเจอกันในครั้งต่อไปกับรายการความรู้วิชาภาษาไทยดีๆแบบนี้นะครับกับรายการภาษาไทยใครก็ได้นะครับครั้งนี้ครูตี๋ต้องลาไปแล้วนะครับน้องๆครับเราไว้พบกันในครั้งหน้าโอกาสต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ